เคใส่ยา ใส่ยาอะไรคะคุณหมอคะ
ใส่ยาสีแดงค่ะ
ยาสีแดงเหรอคะยาสีแดงมันเป็นอะไรยาอะไรอะคะ
มันเป็นเลือด
มันเป็นเลือด
เห็นไหมมันเป็นเลือดนี่
โอ้ยตายตายตายเลือดปากก็ออกทนละเว้ย
โอ้ยโอ้ย
ให้มาแล้วบ่
โอ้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 
อะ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  อะ นะ นะ
ปลาไก่
หืม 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 นั่นโอโอมาลากไกลแล้วไปไป
มาไปเลย
ฮะ
เรามาไป
น้องบ่ไปโอโอมาหยังอ่ะ
ออกมาหา
โอโอมาหยัง โอโอมาหยังอ่ะ ไปเอาไก่ไว้ไปเอาไก่ไก่พอโจตะละนะไปเอาเร็วๆ
คุณหมอจะ ทำ เลือด
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ทำแห้งๆนะ
เอออย่าให้ขาหักนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
จู
นั่นขี้บาทอีกอันหนึ่งอ่ะเห็นไหม นั่นแหละขี้บาท